สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ มาแล้วค่ะ อีหลาของเรามาแล้วค่ะ เพลงนี้นะคะยูกิวอนแฟนนะคะ จากใจยูกิเพ็ญผกานะคะ เป็นเพลงที่อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์แต่งให้นะคะ นี่แหละค่ะ เป็นบุคคลที่แอด move on ออกไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้อาจารย์บิ๊กนะคะ ท่านเก่งมากเลยนะคะ เพลงหลายเพลงเลยนะคะ ที่ท่านแต่งให้ตอนนี้กำลังขึ้นชาร์ตติดลำดับที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นท่านนะคะที่แต่งให้นะคะ สไตล์การร้องหรือว่าการแต่งนะคะ แอดชอบมากเลยนะคะ เพราะท่านจะมีการรู้คือจะใส่จังหวะได้แบบไพเราะมากเลยนะคะ เป็นเพลงที่มีทั้งซึ้งแล้วก็มีทั้งความสนุกในตัวเองนะคะ ซึ่งพออีหลามาร้องนี่คือลงตัวสุดๆเลยนะคะ เป็นเพลงที่ฟังแล้วมีความสุขแล้วก็เพราะมากเลยนะคะ งานนี้คนมาดูเยอะมากเลยนะคะ ม่วนกันหน้าเวทีนะคะ เราไปรับฟังรับชมกันเลยค่ะ
จะลงไปข้างล่าง เวทีสูงมากค่ะ ตอนนี้เธอได้ลงมาด้านล่างแล้ว
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยค่ะ
เธอไปอยู่บนเวทีดีกว่า เดี๋ยวพี่ค่อยเอาให้เธอนะ
ขอบคุณนะคะ ยูกิไหทองคำสวัสดีค่ะ
ชัดเอกพงศ์ยูกิแบนด์สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะเราสวัสดีพี่ๆนะคะ ชาวอำเภอสุวรรณภูมินะคะ พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดสู้ผู้สุคนเนาะมื่อนี้ถือว่าเป็นงานต้อนรับออกพรรษานะคะ พี่น้องกับดีใจให้หลายที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานปีนี้นะคะกราบขอบพระคุณไปทางผู้ใหญ่และก็ผู้จัดทุกท่านด้วยนะคะ
อยู่บนเวทีแล้วนะคะ
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานนี้นะคะที่ให้โอกาสกับยูกิไหทองคำเดมาสั่งข้อเสนอกับแฟนๆชาวร้อยเอ็ดค่ะแม่ยังเนาะฟังนี่คือนางเมืองคือหมอลำมูแถเนาะ
คนเยอะอยู่นะคะตอนนี้อยู่อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัด ร้อยเอ็ดนะคะเสียงแอดมินอาจจะ เปลี่ยนนิดนึงนะคะ
เป็นจังไหนจ้าเมาไปเนาะ เมียนเมียนก็จะยังไม่เมาใช่ไหมคะสั่งเพิ่มได้นะไม่ใช่อะไรนักร้องชายอยากกินด้วย <laughs> วันนี้ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ มาดูแลความปลอดภัยนะคะ พี่น้องค่ะเบิ่งแย่งกันเด้อนะคะย่าย่าหยอกกันนะคะ เอาพี่ใหญ่เธอเวทีนี้หลายคนอยู่ดี มาผู้บ่าวแม่เอา เห็นจังไหนเนาะจะสิได้ติดจากใหญ่นี่เนาะ จ้าขอบคุณค่ะ ผู้ยอดมวยได้ค่ะ ตนผู้ตนผู้
ลมพา พระตอง และตามรองผู้ลานผู้รี ดังมา วี วีน้องรอพี่ ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองเฮ้เฮ้เฮ้ ใส่ลมต้นผู้ดังตามใส่ลมต้นผู้ดังตามจากผู้งามบ้านไหนเท่านั้นโอเคค่ะดังมา วี วีน้องรอพี่ ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองเฮ้เฮ้เฮ้ ใส่ลมต้นผู้ดังตามใส่ลมต้นผู้ดังตามจากผู้งามบ้านไหนเท่านั้นโอเคค่ะโอเคค่ะ อันนี้จากคุณครูโรงเรียนนี่นะคะ ค่ะซึ่งมาตกสามก็ต้องเอาอย่างมาหลอกค่ะเอาไม่มาหลอกค่ะ
คุณครูคือคือว่าเป็นหมอลำครับ
ขอบคุณค่ะ
ลองลองเพลงมวนไปนี่คือว่ามาเป็นหมอลำ
ล่าสุด ล่าสุดนักร้องในเตียนไซว่าแม่นแดนเซอร์แล้วได้บางหันนี้ขอบคุณคุณครูด้วยนะคะอ่ะต้องรอลายายห้างค่ะขออนุญาตฝากผลงานเพลงซิงเกิล